สวัสดีจ้าพี่น้อง มาย่างไหมพี่น้อง ก็เลยพ้อเห็ดนี่ มันกินได้บ่พี่น้องนี่ นี่จ้า นี่ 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 เห็ดอีหยังจ้านี่ นี่ ผู้ใดฮู้จักนี่ มัน อันนี้เฒ่าแล้วนี่ นี่พี่น้องละเบิ่ง ป๊าด บักหลายเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ นี่ แม่นเบิดเลยเด้จ้านี่ มันกินได้บ่พี่น้อง นี่ แต่ว่าคิดว่าน่าสิกินได้อยู่เด้อ เพราะว่ามดอีหยังสิมันก็กินอยู่แหมจ้านี่ เบิ่งแหน่ เบิ่งพี่น้อง นี่อันหนึ่ง นี่ จั่งใดก็ต้องเป็นเห็ดกินล่ะจ้า ป๊าด บักหลายเลยพี่น้องเอ้ย คันกินได้นี่ พ่อใหญ่ได้ว่าเดี๋ยวมื้อรุ่นฉันสิพามาเก็บ เก็บแล้วเอาไปให้แม่ฉันเบิ่ง ว่ากินได้บ่กินได้ <laughs> พ่อใหญ่บ่ฮู้จักแหมพี่น้อง คันฮู้จักนี่ก็สิ โอ้ย มาเก็บแท้ละจ้า เห็นแต่เขาถ่ายอันวิดีโอลงอันยูทูบแหมพี่น้อง ว่าเห็ดอันเผิ้งหยังก่อ เห็ดเผิ้งหวานแหม ดอกบักใหญ่เลย ยังว่าเป็นตามันมาเก็บคือหยังนี่ ละเบิ่ง ละเบิ่งราสเบอร์รี่พี่น้อง ราสเบอร์รี่ป่า ละเบิ่งได้พุ้นน่ะ ป๊าด แสดงว่าหม่องนี้เห็ดต้องออกบักหลายเลยเด้อ มื้อนี้ก็อีกตามเคยล่ะจ้าพี่น้อง มาออกกำลังกายจ้า พ่อใหญ่ว่าปะเฮาไปหาย่างออกกำลังกายเถาะว่าซั่น ย่างไปย่างมาก็เลยพ้อเห็ดพี่น้อง บัดนี้มันบ่แม่นออกกำลังกายแล้ว บัดนี้มันสิเป็นการมาหาเก็บเห็ดซั้นแหล้วพี่น้อง เอาไปหาแกงหานึ่งกินกับตำบักหุ่งเนาะ รู้จักหม่องซื้อบักหุ่งอยู่แหมพี่น้อง แต่มาแรกๆก็คิดยากอยู่ โอ้ สิไปซื้อไสน้อบักหุ่งบัดนี้ บ่ได้คิดยากแล้วจ้า บัดนี้รู้จักเบิดแล้วว่าหม่องใด เบิ่งจ้าพี่น้อง ราสเบอร์รี่ ป๊าด หน่วย You want?
It's not raspberry.
What is it?
It's smultron, of course.
Yeah.
It's a small strawberry.
อ๋อ
Different taste.
อ๋อ ป๊าด เห็ดบักหลายเลยพี่น้อง แม่นเข้าไปหาคักๆ จั่งสิได้ นี่ มันย่างไปนำกันพี่น้อง สิพ้ออีกจักดอกบ่เด้อ เดินไปด้วยกันอีกละจ้าพี่น้องเอ๋ย สิพ้อเห็ดบ่ I try to look mushroom. ย่างไปด้วยกันเลยจ้า จะเจออีกไหม ป๊าด เห็ดเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย มันเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่แหม คันแม่นนั่นกินได้เด้อ โอ้ยเนาะ ก็สิเอาไปแกงกินซดน้ำฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ด ใส่น้ำอ้อเจาะคือเพิ่นว่านั่นล่ะ แสดงว่าหม่องนี้นี่เห็ดสิออกอยู่เด้นี่ ตอนย่างเข้ามานี่จั่งใดก็ต้องเป็นเห็ดหวาน เห็ดเผิ้งหวานแท้เลยพี่น้อง ขาใหญ่ๆ นั่น เพราะว่าเบิ่งอยู่ในยูทูบแหม คันแม่นได้เข้าป่าหม่นป่าดีๆ นี่พี่น้องเอ้ย เป็นหยังสิบ่พ้อเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> I look, look. Mushroom เนี่ย โอ้ ไปย่างไปด้วยกันเลยพี่น้องเฮา เดินไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นเนาะ เลี้ยวซ้าย ย่างเข้าป่าหาเห็ดแล้ว มื้อเช้านี่ก็ไปเบิ่งกุ้ง สิไปตกกุ้งอาทิตย์หน้า มามื้อนี้เข้าป่ามาหาเห็ด <laughs> หางบ่ฮู้จักว่าเห็ดกินได้บ่กินได้ก็บ่กล้าเก็บไปล่ะพี่น้อง หาเทื่อมันเป็นเห็ดตายเบี้ยเนาะ มื้อใดตั้งเค้าดีๆ อยากมาหาเก็บเห็ด จั่งค่อยเอาตะกร้ามาใส่ดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่น้องเด้อ สิได้ย่างออกกำลังกายก่อนเด้อพี่น้อง คันพ้อเห็ดจุ่มใดก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ทุกการคอมเมนต์ และก็การติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากช่องเล็กๆ เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง